สวัสดียามเช้าค่ะ สวยงามค่ะ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บตะวันเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว ธรรมดาเวลา <coughs> ขอโทษค่ะ ฟ้าคลึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า ไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้า งดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน เมื่อวานสั่งอ่ะ <coughs> หลานเขาขาย ยำอ่ะ ยำลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นยำรวมเนี่ยค่ะ มีวุ้นเส้นด้วย ลืมบอกว่าไม่ให้ใส่ผงชูรส กินแล้วคอแหบคอแห้งค่ะ กาแฟค่ะ ตอนนี้ฟันหน้าก็หลุดแล้วค่ะ สบายสบาย หลุดแล้วสบาย เราก็โชคดีไปอย่างหนึ่ง เราคิดว่าเราไม่มีฟันกรามนะ <laughs> ไม่เคยปวดฟันคามฟันคุดเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีปวดฟันกะ ฟันกรามที่จะว่า จะปวดเลยไม่มีค่ะ <laughs> คนคนเนี่ยค่ะ ไม่เคยปวด ไม่เคยมี <laughs> โชคดีไปอย่าง สวัสดีค่ะ